ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับผมก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วของการเปิดภาคเรียนนะครับที่สองนะครับในชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหา ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับเป็นเรื่องของเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการนะครับก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามที่เราคุยกันไว้เนาะเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตนะครับเสริมนะครับในเรื่องของเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการนะครับเนื่องจากมีความจำเป็นนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับผม ในเรื่องของเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนไปก่อน นะครับ ในเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับ หลักๆที่เราจะเรียนกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของสินค้าบริการนะครับเรื่องของการ นะครับ เลือกซื้อสินค้าและบริการปัจจัยที่มีอิทธิพลต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของเครื่องหมายรับรองคุณภาพด้วยนะครับสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคก็สำคัญนะครับ อันนี้ เป็นในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองด้วยนะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ผู้บริโภคคือใครก็คืออย่างเรานี่แหละครับก็คือผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการผลิตนะครับเป็นผู้ที่ใช้นะครับอุปโภคบริโภคสินค้าหรือบริการนะครับเราจะเรียกว่าผู้บริโภคนะครับจะต้อง มีสิทธิ นะครับตามหัวข้อตามนี้เลยหนึ่งคือมีสิทธิที่ได้ได้รับข้อมูลข่าวสารหรือว่าคำพรรณนาคุณภาพอย่างถูกต้อง นะครับแล้วก็พอเพียงเกี่ยวกับสินค้าบริการดังนั้นเวลาเราเลือกซื้อสินค้าหรือว่าบริการอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับผู้ผลิตเนี่ยจะต้องอธิบาย หรือมีวิธีการอย่างไรก็ได้ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้จักสินค้าของเขาได้นะครับไม่หลอกลวงเราไม่อะไรเรานะครับมัน เรียกว่าเป็นเรื่องของสิทธินะครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับผู้บริโภคเขา จะต้องนะครับดูตรงนี้นะครับเป็นหลักเลยอย่างเราเราเนาะเวลาจะซื้อสินค้าบริการเราก็ต้องดูนะครับฉลากนะครับข้อมูลของสินค้าต่างๆนะครับว่าถูกต้องครบถ้วนไหมนะครับเรื่องของสิทธิที่มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าบริการนะครับไม่มีการบังคับขู่เข็นอะไรต่างๆนะครับ สามเป็นเรื่องของสิทธิที่ได้รับความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการนะครับดังนั้นสินค้าและบริการต่างๆต้องมีความปลอดภัยเนาะเพราะว่ามันสำคัญกับผู้บริโภคมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญานะครับต่างๆเวลาเราซื้อสินค้าต่างๆนะมีการรับประกันสินค้าอ่าสมมติเราซื้อเครื่องใช้ใช้ไฟฟ้าสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ารับประกันหนึ่งปีนะครับภายในหนึ่งปีนี้ก็ต้องดูแลนะครับรับประกันสินค้าหากมันมีการชำรุดหรือว่าเสียหายนะครับต่างๆเนาะตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้นะครับตรงนี้แล้วก็สิทธิที่จะได้รับ การพิจารณาชดเชยความเสียหายนะครับหากใช้ไปแล้วนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเกิด นะครับระเบิดขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับเขาต้องชดเชยนะครับชดใช้ค่าเสียหายให้กับเรานะครับในฐานะผู้บริโภคนี่คือสิทธิพื้นฐานเนาะอันนี้ตามกฎหมายที่เขาได้บัญญัติไว้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับจะมีวิดีโอนะครับให้นักเรียนได้ศึกษาในเรื่องของเครื่องหมายมาตรฐาน อ่าเวลาเราเลือกซื้อสินค้าบริการต่างๆเนี่ยต่อไปนี้นะครับนักเรียนต้อง นะครับ ต้องตรวจดูนะครับในเรื่องของเครื่องหมายตรงนี้ด้วยอ่ะมามีอะไรกันบ้างนะครับลองไปชมกันเลยนะครับ
มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ โดยเฉพาะการเลือกของกินของใช้ หลายคนมองข้ามเรื่องของคุณภาพ ทั้งที่เป็นสิ่งจำเป็น จริงๆแล้วถ้าทุกคนสังเกตให้ดี เราสามารถเลือกมีชีวิตที่มีคุณภาพได้ แบบง่ายๆ เพียงแค่จดจำ ให้ติดตาเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐาน ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามแบบ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เป็นเครื่องหมายที่แสดงกับผลิตภัณฑ์ทั่วไป เพื่อรับรองว่ามีคุณภาพเป็นไปตามที่มาตรฐานกำหนด เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนี้ ส่วนใหญ่จะพบในสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค เช่น น้ำดื่ม อาหารสำเร็จรูป อุปกรณ์กีฬา วัสดุสำนักงาน เป็นต้น โดยผู้ผลิตสามารถยื่นขอใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนี้ได้ด้วยความสมัครใจ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดให้ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค และเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่เศรษฐกิจของประเทศ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ ส่วนใหญ่จะพบในอุปกรณ์ของเครื่องใช้ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ของเด็กเล่น หมวกกันน็อก วัสดุก่อสร้าง เป็นต้น เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่แสดงบนสินค้า โอท็อป หรือผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ผ้าทอ ลูกประคบ สินค้าจักสาน เป็นต้น เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างความน่าเชื่อถือ มีคุณภาพตามที่มาตรฐานกำหนด อย่าลืมจดจำ สังเกตให้ติดตา เลือกชีวิตที่มีคุณภาพ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐานทั้งสามแบบ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของนะครับ เครื่องหมายนะครับรับรองคุณภาพต่างๆนะครับที่นักเรียนได้ นะครับเห็นนะครับบ่อยๆในชีวิตประจำวันนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเสริมขออนุญาตนะครับอ่ะ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการนะครับอ่าเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆนะครับเนื่องจากสินค้าหรือบริการต่างๆที่มีในปัจจุบันนะครับที่ในท้องตลาดนะครับทั่วไปนะครับมันมีค่อนข้างที่จะหลากหลายจากหลายที่หลายแห่งนะครับบ้างก็มาจากชุมชนมาจากนะครับต่างประเทศต่างๆนะครับดังนั้นเครื่องหมายเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่นักเรียนดูวิดีโอคลิปไปนะครับก็หลักๆที่นักเรียนดูแล้วเนาะสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือว่า มอก.ที่เป็นลูกศรนะครับสีแดงตรงนี้ ตรงนี้นะครับต้องมีนะครับเครื่องหมายเนี่ยครับต้องมีในสินค้านะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ อ่าถ้า ถ้าไม่ถูกถ้ามันไม่ได้มาตรฐานมันจะเกิดอันตรายอย่างเงี้ยนะครับนะจะต้องมีนะครับเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับอันนี้สำคัญนะครับต่อมาครับเป็นสีฟ้านี้นะครับอ่าสมอนี่ก็คือเป็นมาตรฐานเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าของที่มันไม่ได้เกิดอันตรายมากมายนะครับนะก็เป็นสินค้าทั่วไปพวกอาหารเครื่องดื่มอุปกรณ์กีฬาอะไรต่างๆนะครับก็จะจำเป็นจะต้องมีเครื่องหมายลักษณะอย่างนี้นะครับถัดมาครับ อ่าอย.อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับองค์การอาหารและยานะครับตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในอาหารแล้วก็ยานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมองข้ามไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งของเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่ายาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องนำเข้าสู่ร่างกายอันนี้สำคัญมากๆนะครับ ถัดมาครับเครื่องหมาย โอ ท็อป อ่าตรงนี้นะครับนักเรียนจะเห็นในสินค้าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะอยู่ในชุมชนเนาะอ่าที่มาจากชุมชนนะครับสินค้า โอ ท็อป ตรงนี้นะครับเป็นโครงการของรัฐบาลที่พยายามยกระดับนะครับสินค้าพื้นเมืองพื้นบ้านของเรานะครับท้องถิ่นเนี่ยให้มันก้าวไกลนะครับไปทั่วโลกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายสำคัญกันต่อมาครับอ่าถ้าเป็นอิสลามจะต้องรู้จักดีนะครับเครื่องหมายฮาลาลนะครับเวลานักเรียนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง สินค้าที่เรา จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะครับนะที่สำคัญเลยที่จะมองข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่า ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนาะเขาจะไม่ทานอาหารบางอย่างนะครับดังนั้นเครื่องหมายนี้นะครับจึงเป็นที่สิ่งที่สำคัญนะครับถ้ามีก็แสดงว่าอิสลามสามารถ บริโภคนะครับอุปโภคได้นะครับคือใช้ได้เนาะตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้เครื่องประหยัดเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่ จัดสร้างขึ้นมานานแล้วแหละนะครับซึ่งเป็นการรณรงค์นะครับให้รู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่เนี่ย มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะมันประหยัดไฟนะครับถ้ามีเครื่องหมายนี้นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ย ก็จะแล้วแต่นะครับจะเป็นห้าเป็นสี่เป็นสามแล้วแต่นะครับคือถ้าเป็นเลขห้าเบอร์ห้าก็แสดงว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟฟ้านะครับตรงนี้เนาะอ่าต่อมาครับมาตรฐาน นะครับเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอันนี้สำคัญมากๆนะครับจะต้องมีนะครับนะถือว่าสิ่งของนั้นนะครับสิ่งเหล่านั้นจะเป็นนะครับเป็นสิ่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนะไม่สร้างมลพิษอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายครับเป็นมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายสินค้านะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมอ่ะก็ ในชั่วโมงนี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนในเรื่องของเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะนำความรู้นะครับไปใช้นะครับต่อไปนี้เวลาจะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ นะเสียเวลานิดนึงนะครับดูเครื่องหมายต่างๆนะครับว่าสินค้านั้นมันถูกต้องนะครับได้รับมาตรฐานดีแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าหากเรานำไป ใช้นะครับอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเราได้นะครับตรงนี้สำคัญนะครับโอเคครับสำหรับใน ชั่วโมงนี้นะครับผมก็ เป็นในเรื่องของเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการนะครับในชั่วโมงหน้าก็จะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ